เจ้าขุนโพสต์ภาพล่าสุดโซเชียลสังเกตตาบวมเหมือนร้องไห้เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากจากกรณีเรียกได้ว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้สำหรับเจ้าขุนจักรพัฒน์ลูกชายคนกลางของเจ เจตรินกับปิ่น เก็จมณีซึ่งกำลังจะมีผลงานเพลงล่าสุดออกมาในวันที่ 3 เมษายนนี้ทำเอาแฟนๆรอติดตามล่าสุดเจ้าขุนได้ออกมาไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมพูดถึงเพลงใหม่ซึ่งแฟนๆต่างถามว่าเพลงใหม่ที่จะออกมาชื่ออะไรแต่เจ้าขุนขอยังไม่บอกให้รอฟังพร้อมกัน 3 เมษายนนี้ล่าสุดน้องเจ้าขุนก็แจ้งข่าวดีมีเพลงใหม่ที่เตรียมปล่อยเร็วๆนี้แล้วโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @j เจ้าขุนเผยภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นระบุว่า coming soon #เพลงใหม่ปล่อย 3 เมษายนท่ามกลางแฟนคลับต่างแสดงความยินดีรอรับฟังเพลงใหม่แล้วบางก็จับผิดเรื่องใบหน้าที่บอกว่าตาบวมร้องไห้เปล่า